เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาในช่วงนี้นะฮะเป็นช่วงที่หลายคนรอคอยนะฮะ
ครับ
ถึงเวลาแล้วที่เราจะได้มาพูดคุยกับสาว fashionista แถวหน้าของเมืองไทยนะฮะไหนดูอ้นซิเธอแต่งตัวเป็นยังไงวันนี้
อ่า
อ่าบอกเลย
อ๋อ
กำลังมาเลยนะ
เออ
การแต่งตัวแบบนี้เออมีดอกไม้นิดหน่อยแล้วก็กำลังจะไปแล้วเลยรีบแต่ง
เออนี่ถามผู้ชายดีกว่า
ครับ
เออ
คนที่จะมากับอ้นสู้เขาได้ไหมดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วเทียบทำไมเนี่ยเลยต้องยืนอีกเลยเนี่ยเปรียบเทียบน้องกับเขาทำไม
อยาก อยากเทียบไง
เอาต้องถามพี่อ้นว่าพี่อ้นยอมหรือเปล่า
ยอม
อ่าโอเคนั่งครับ
อะไรวะพูดเหมือนสู้เขาอะ
อ่า
เอาจะเอาอะไรไปสู้เขาล่ะ
ไปพบเขาเลยดีกว่านะฮะขอเสียงมือต้อนรับ
ครับผม
fashionista สาวร่างเล็กของเรานะครับคุณก้อย รัชวินวงศ์วิริยาครับ
สวัสดีค่ะ
เยอะกันอยู่นั่นครับ ก้อยก้อย
โอเค
ก้อยดู
เพลวเพลว
อ่า
โอ้ยก้อย
เต้นเต้นเพลงมา
เออโอเค
ทำไมต้องพอส
ทำไมต้องโพสอ่ะไม่ได้เป็นนางแบบนะ
ทำไมต้องพอสอ่ะ ไม่ได้เป็น <laughs> นี่
เดี๋ยว
ไปไหน
ฮะ
ไปไหน
พี่อ้นมานี่
อะไร
ไปไหน
ไปเต้น
ต้องสู้กัน
ไม่ใช่ไปเต้น
ไปไหน
ไปไหนอ่ะ
ไปรอที่จอดรถนะ
เฮ้ยไม่แพ้นะ
ก้อยเดี๋ยวก่อน
ค่ะเดี๋ยวก่อนสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนสวัสดีค่
ก้อย
สวัสดี
ก้อย
ะสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
ตายแล้ววันนี้ก้อยมาในธีมอะไรคอนเซปต์อะไรไหนเล่าให้ฟังหน่อยส
ะ
อืม
ิ
ก็เป็นแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเอง
อืม
คือเพิ่งทราบว่าวันนี้เป็นเทปแรกของรายการนี้ด้วยแล้วก็เลยแบบต้องแต่งตัวมาให้เกียรติรายการนิด
ครับ
อืม
นึ
ครับ
ง
อืม
ผม
เต็มที่
อืมเต็มที่
งั้นเดี๋ยวเรานั่งกันก่อนดีมะ
ได้เลยค่ะ
โอ้
ครับอ่าเชิญครับผม
อ่ะเชิญนั่งนะฮะ
ใช่โอเค
ด้านนี้ครับผม
อ่ะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวให้ก้อยนะฮะพูดถึงเรื่องการแต่งตัวของอ้นให้ฟังหน่อย
อือ
ว้าย
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวก้อยมาก็พูดเรื่องก้อยสิ
ทำไม ฉันอยากให้ก้อย
ก้อยมา
ก็ก้อยเป็น fashionista ไง
จะมาพูดเรื่องการแต่งตัวของอ้นทำไม
ทำไมอ่ะ
แล้ว คือถ้าโอ๊ยมันผิดตั้งแต่เอาก้อยมาแล้วเนี่ย
อ้าว เดี๋ยวค่ะพี่อ้นเกลียดอะไรหนูหรือเปล่าคะ
ไม่ได้เกลียดก้อยแต่ว่าพี่รู้สึกว่าพี่ประมาเนาะ
ไม่ก็ว่าพี่อ้นเป็นคนที่น่ารักแล้วก็มีเขาเรียกอะไรอะ
character
character ของตัวเองดัง
ใช่
อืม
นั้นการแต่งตัวมันทุกคนเนี่ยการที่ใส่เสื้อผ้ามันเป็นมันเป็นเหมือนกับสิ่งที่บ่งบอกถึง identity ของตัวเองอยู่แล้วเราแต่งกายยังไงมันก็จะ
อืม
present ออกมาแบบนั้นอย่างพี่อ้นเป็นคนร่าเริงสดใส ก็เนี่ยการแต่งตัวของเขาก็จะก็จะเป็นแบบนี้ใช่
ก็ดูธรรมะทแมสุดๆ
ก็ใส่อะไรก็ใส่
ก็จะเป็น
ใช่ไหม
จะเป็นการแบบจะเป็นเอออะไรที่ดูทะมัดทะแมงเป็นอะไรที่มีสีสันอะไรเงี้ยแล้วก็ดูน่ารักสมวัย
อ่า
แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเกี่ยวกับเสื้อผ้าเรามาคุยกับ
ใช่
ค่ะ
ก้อยตั้งแต่แรกเริ่มเข้าวงการเลย
ย้อนเลย
ตั้งแต่ตอนที่จุติอยู่ในท้องของคุณแม่แล้วก็เป็นวุ้น
ย้อนเลย
โอ้
อยู่
ครับ
นานไปค่ะ
เจ
นานๆไปครับเอาออกมาเลยครับ
เวลา เวลารายการไม่พอนะฮะ
อ๋อโอเค
ย้อนกลับไปปลาย
ครับ
ย้อนไป
บินย้อนไป
ค่ะ
ครับ
ก้อยเข้าสู่วงการได้ยังไงทำอะไรก่อน
โอเค
ร้องเพลง sing a song หรือว่าเป็นนักแสดงหรือว่าเป็นดี
อืม
อ่ะจริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ย <laughs> เหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วๆไปมากกว่านะเราก็แบบเอ่อเดินตามสยามอะไรเงี้ย
เจหรือว่าอะไรอ่ะ เออ
ครับ
ครับ
แล้วก็แล้วก็มีแมวมอง
อืม
แม่มองคนนั้นคือใคร
มา อุ๊ยแบบเป็นโมเดลลิ่งเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็มีโอกาสได้ได้ถ่ายโฆษณาได้เล่น เอ็ม วีอะไรเงี้ยแต่ว่างานแรกจริงๆเลยนะคะในวงการบันเทิง
อืม ครับ
ตอนนั้นก็ไปดูคอนเสิร์ตปามี่
อ่า
แล้วก็มีเป็นครีเอทีฟรายการของแกรมมี่เนี่ยเข้ามาถามว่าเราอยากเป็นพิธีกรไหม
อ่า
อืม
เออแล้วก็ชวนไป cast ไปแบบ test หน้ากล้องอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ครับ
ตอนนั้นนี่คือจบม หก แล้วกำลังจะเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยก็เออน่าสนใจแล้วก็พี่เขาก็ดูน่าเชื่อถืออะไร
ก็ไปเนาะ
อืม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 
เงี้ยเออเราเราเราก็ไปไปไป cast ที่แกรมมี่แล้วก็ได้ทำรายการนั้นรายการแรกเลยชื่อรายการ Teen Center
แล้วจาก Teen Center เนี่ยคือมาเป็นดีเจเลยป่ะ
อืม ก็คือประมาณสัก สองสาม ปี พี่เต้ยุทธนาบุญอ้อมเนี่ยเขาไปอ่านหนังสือแบบไปเจอก้อยคือตอนนั้นก้อยก็เป็นเหมือนแบบว่า
โอ้ อืม
ถ่ายถ่ายหนังสือนิตยสารอะไรเงี้ยเราก็แบบสัมภาษณ์ในหนังสือว่าเราอยากจะเป็นดีเจแล้วปรากฏพี่เต้เขาไปอ่านเจอเขาก็อุ๊ยเด็กคนนี้น่าสนใจอะไรประมาณนี้แล้วปรากฏว่าก้อยกับพี่เต้ก็เป็นรุ่นน้องกันที่มหาวิทยาลัยด้วยแกก็เลยไปตามหาเบอร์ก้อยมาจากไหนไม่รู้แล้วก็โทรมาบอกว่าอยากลองมาทำ
อ่า อืม
demo ที่ที่ Fat Radio ไหมตอนนั้นอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เราก็ไปเลยสิคะคือด้วยความที่รู้สึกว่าเออตอนนั้นตัวเองได้รับโอกาสแล้วก็แบบเหมือนมันเป็นเป็นโชคของเรามากอะไรเงี้ย
คือทางเปิดสะดวกมากเลยเนาะ
เนอะ
อืม
โอ้
แล้วพอได้เป็นดีเจปุ๊บหลังจากนั้นเนี่ยก็ก้าวมาเป็นนักแสดง
ใช
ถูกไหม่
อืม
ค่ะใช่
ฮะก้าวมาได้ยังไงฮะมีใครไปเจอหรือว่ายังไง
ก็คือพอเริ่มเข้ามาเป็นดีเจเนี่ยคนก็อาจเริ่มรู้จักมากขึ้นได้เห็นหน้าตามสื่ออะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็มีได้เล่นเล่นภาพยนตร์เรื่องเขาชนไก่อันนี้ก็เป็นเรื่องแรก
ฮะ
อืมแล้วที่ได้รางวัล
ใช่ค่ะ
สุพรรณหงส์
สุพรรณหงส์นั่นคือเรื่องอะไรจ๊ะ
อือหือ รักสามเศร้าค่ะ
โอ
โอ้ยบทหนักเลยเรื่องนี้
้ ดูสิ
เป็น หนังดราม่า
ระยะทางของเขาในวงการเนี่ยตั้งแต่เริ่มมาจนถึงตรงเนี้ยที่ได้รับรางวัลเนี่ยมันดูราบรื่นมากเลยอะแมนนี่แสดงว่า
ใช่ อืม อืมดูไม่มีอะไรโรยแบบให้เจ็บปวดเลย
โอ้ไม่มีเลยอย่างพวกเรา
ไม่แต่
ดูสบายนะ
เนี่ยสองตะกายท้องลายขึ้นมาไม่พอแต่
ใช่ปีนขึ้นมาตกลงมาปีนขึ้นมาอีก
ต่อ
แม่ต้องดูให้ก้อยหน่อยเพราะว่าเบอร์เนี่ยมีผลไหมชีวิตของก้อยทำไมเป็น
โอเค
step แล้วก็ราบรื่น
เออเหมือนจัดวาง
ครับ
เอ
ไว้แล้วเลยอ่ะดีจัง
อ
ไม่ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าขึ้นอยู่กับ
เลย
character แล้วก็ตัวตนของเขาด้วยครับเขาเป็นคนเก่งได้มีโอกาสคุยกันเนาะแนะนำเลขเขาไปครับด้วยความที่เห็นเขามีความเป็นเซ็กซี่ครับช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ได้เริ่มเริ่มมีหาหนังสือเซ็กซี่นิด
นี่
พอเห็นเขาเซ็กซี่ปั๊บเราก็เลยมอบเลขให้เขาเหรอ
ๆอ่า ก็มอบก็คือแนะนำตัวเลขไปครับก็คือเลข
เลขนั้นคือ
double หกครับเลขตัวนี้มันเป็นเลขเกี่ยวกับการสร้าง sex appeal แล้วก็เรื่องของเสน่ห์เรื่องของงานด้วยนะครับซึ่งเลขหกเนี่ยจะมีความสัมพันธ์กับงานในอาชีพของเขานะครับว่า
อืมอืม ค่ะ
หรอ
จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเป็นดีเจนะครับนักร้องถ่ายภาพนิ่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับละครเอยเนี่ย
อืมอืมอืม
มันมีความสัมพันธ์มากๆ
อ
อืม
นะครับแล้วก็เป็นเบอร์ที่ดีและก็สวย
ื ม
มีสามได้ไหมมีสามได้ไหมเพราะชีวิต
นะครับ
อืม
ของก้อยเนี่ยส่วนมากจะวนเวียนหรือว่ามีอะไรก็ตามที่เกี่ยว
อืม
ใช่
กับเลขสาม
ใช่ใช่
เลขสามแสดงถึงความเป็นคนอดทนต่อสู้ไม่ยอมแพ้อะไร
อ
ไม่
ง่ายๆ
ืม
แพ้นะ
ใช่
มีอะไร
จริง
ครับ
วนเวียนเกี่ยวกับเลขสามบ้างชีวิตของก้อย
จริง
อืม
เป็นลูกคนที่สาม
อืม
อ่า
นั่น
แล้วก็สอบได้ที่สาม
อ่า
อืม
สอบได้ที่สาม
ไม่เกี่ยว
สอบได้ที่สาม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
โอ้ย
ตอนตอนประมาณ
สอบได้ที่สามตลอดชีวิตอย่างนี้เหรอ
อ่า
ฉลาดมาก
อ่าฮะ
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
บางทีก็ที่หนึ่งบ้าง
อ่
เออ
แบบว่าที่สามบ่อยจัง
า ครับ
วันเกิดวันเกิดเกี่ยวกับสามไหม
เออ anyway
วันเกิด
อ่าเลขทะเบียนบ้าน
ครับ
อ๋อเกี่ยวกับมีกับ
อ๋อ
สามสาม
สามด้วยอ๋อนี่ไง
อืม
ใช่แล้วก็รู้รู้สึกว่าเลขสามมาเป็นเป็น lucky number ของตัวเองแต่จริงๆแล้ว
อืม
เลขที่ผูกพันคือเลขวันเกิด
นั่น
วันที่สิบแปด
ครับ
อย่างรถยนต์คันแรกเนี่ยก็ทะเบียนสิบแปด
หนึ่ง
ครับ
อืม
แปดเนาะ
ใช่ แต่ว่าชนกระจา
อื
ย
เออนี่ไง
ม
เออ
ตอนชนนี่คือตอนเบญจเพสป่ะ
ด้วยค่ะแต่ว่า
ตอนเบญจเพสมี
เบญจเพสนี่หนักๆเลยอะ
โอ้มีอะไรบ้างเลยก้อย
เยอะมาก
เล่าให้ฟังหน่อยเกิดอะไรขึ้น
เล่าเล่าให้ฟังหน่อย
ก็มีรถทั้งมีทั้งรถแฮมเบอร์เกอร์มีรถบินมีรถเอ่อ
โอ้โฮ
Transformer รถแฮมเบอร์เกอร์คือขับไปปุ๊บข้างหน้าเบรกชนปึ้งแล้วมีอีกคันหนึ่งมาชน
โอ้โฮ ทับ
อ่าเป็นแฮมเบอร์เกอร์เราอยู่ตรง
อ๋อ
แฮมเบอร์เกอร์
กลาง
อ่า
รถ Transformer คือ ตัวเองตอนนั้นหลับใน
อ่า
ครับ
แล้วก็เหมือนกับ
ง่วงวืด
เออวืดอะขับมาใช่ป่ะคะแล้วแล้วรถพลิกคว่ำจากเลนหนึ่งไปอยู่อีกเลนหนึ่งแล้วก็แบบไปค้างเติ่งกลางอากาศนะคะ
โอ้ my god
ใช่เหมือนแบบเหมือนแบบเล่นรถไฟเหาะแล้วก็แบบไปค้างอยู่อย่างเงี้ย
อืม
เราลืมตามาแบบเฮ้ยแบบ
แล้วออกมาไงน่ะ
เออ
ก็อย่ายืนอยู่ในรถเหวอๆเลยอะแล้วคือตอนที่มันมันพลิกอะเราก็ไม่รู้ตัวด้วยเพราะว่าเราหลับในอยู่อะค่ะ
อืมอืมอืม
อ๋อ
คนที่มาช่วยอะค่ะก็คือแบบว่าเขาก็วิ่งมาสิ่งแรกที่เขาถามคือ
คือ
ข้างในมีพระอะไรจ๊ะก่อนที่ก่อนที่จะช่วยเราซะอีกคือเขาแบบตกใจมากเพราะว่า
โอ้โฮ ก็คือคนปลอดภัยไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
เพราะเรายังรอดไง
เรายังรอดอยู่คือเห็นสภาพรถคนวิ่งมาแบบหูข้างในต้องแบบไม่รอด
เออ ตอนนั้นเรามีบาดเจ็บอะไรตรงไหนไหมก็คือทุกอย่าง
ไม่เลยแต่ว่า
ยืน
เฮ้ย
ยืนเคารพธงชาติอยู่
ยืนอยู่ในรถ คือตัวเล็กไงก็เลยยืนอยู่ในรถแต่ว่าก็คาด safety belt
อืมอืมอืม
ด้วยแล้วก็แบบค้างเติร์แล้วก็เอ๊ะทำไมฉันอยู่ตรงนี้
ไม่เป็นไรเลยไม่หักไม่กรอบอะไรเลย
ปลดไม่มีเลยไม่มีเลย
อ่าอ่าอ่า อันนั้นคือในช่วงวัยวัยเบญจเพส
วัยเบญจเพสแล้วอีกอีกครั้งหนึ่งที่รถบิน
ทั้งหมดเลยอีกครั้งหนึ่งด้วย โอ้ my god
ก็คือขับเอ่อขับรถแล้วแบบขับรถด้วยความที่เป็นคนแบบขับรถเร็ว
อืม
ครับ
แล้วตอนนั้นเหม่อ
อืม
เหม่อจริงๆนะคือแบบว่าขับแล้วก็คิดนู่นคิดนั่นคิดนี่ไปเรื่อยแล้วพอเหมือนพอไฟแดงอ่ะเราก็เหยียบเหยียบ โดยที่เราลืมไปว่าข้างหน้ามันมีเกาะกลางถนนอยู่อะ
อืม
ขับไปชนกับเสาเอ่อเสาสัญญาณไฟจราจรนะคะ
ก้อย
เกือบชนฉลับไปพอเห็นปุ๊บกำลังกำลังบิดมันชนเกาะกลางถนนแล้วก็บินขึ้นไปอย่างเงี้ย
บิน
อื้อฮือ
ข้ามไปอยู่อีกอีกฝั่งถนนหนึ่งกับรถบิน
และเป็นเหตุการณ์ในช่วงที่คุณก้อยอายุประมาณยี่สิบห้า คือ
ใช่
ใช
วัยเบญจเพส
เลยใช่
่
หลายๆคนคุณผู้ชมเนี่ยก็สงสัยนะวัยเบญจเพสอ่ะทำไมหลายหลายคนต้องเตือน
อืม
อืม
ให้ทำให้แมนอธิบายนิดนึงเลขยี่สิบห้า
ยี่สิบห้านี่มันยังไงน้องแมน
ครับจริงๆแล้วต้องเข้าใจก่อนครับว่าเรื่องของคำว่าเบญจเพสเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วเขาบอกว่าให้ระมัดระวังเนี่ยผมมองว่ามันเป็นกุศโลบายหนึ่งนะครับเพราะว่าช่วงวัย
ค่ะ
ยี่สิบห้า เนี่ยมันเหมือนวัยที่มีการเปลี่ยนหรือเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อของการเปลี่ยนจากวัยรุ่นตอนปลาย
อืม อืม
เข้าสู่วัยทำงานเอา
อืม
วัยรุ่นตอนปลายเข้าสู่วัยทำงาน
ไงดีอะ ใช่ครับ
นั่นหมายว่าทุกคนก็เริ่มขับรถนี้เหรอหรือเกี่ยวอะไร
ไม่ครับทุกทุกคนก็เริ่มต้องตัดสินใจอะไรด้วยตัวเอง
ตัดสินใจอะไรด้วยตัว
ใช่ครับ
อ่
เอง
อาจจะเป็น
าใช่
อ๋อ
หน้าที่การงานที่มีการเลื่อนตำแหน่งนะครับหรือแม้แต่วุฒิภาวะในการเซ็นเอกสารต่างๆ
มีวุฒิภาวะมากขึ้น
อ๋อ
นะครับเราก็เริ่มต้องคิดเองทำอะไรเอง
อืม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 
อืม
มากขึ้นและเมื่อเราอายุมากขึ้นปั๊บเนี่ย
ค่ะ
ครับ
คนที่เดินตามเรามาบางครั้งเนี่ยก็อาจจะแบบล้มหายตายจากกันไปบ้าง
อืม
และบางทีความคิดต้องทำคนเดียวนะครับเพราะ
อืม อืม
อ๋อต้องต้องตัดสินใจเอง
เลยบอก ใช่ครับเพราะฉะนั้นอายุยี่สิบห้าถือว่าเป็นช่วงของการตัดสินใจหรือเป็นหัวเรียวหัวต่อหนึ่งของมนุษย์หรือชีวิตคน
อ่า
นะครับเพราะเนี่ย โบราณก็เลยคิดว่าเฮ้ยน่าจะมีกุศโลบายบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุอุบัติเหตุนะอย่าให้ทุกอย่างในการก้าวออกไปเนี่ยมีสติแค่นั้นเอง
อืม อ่ะมีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องคุยเลยไม่คุยไม่ได้เรื่องนี้เพราะผู้หญิงคนนี้เนี่ย
อืม ครับ
คือพร้อมไปซะทุกอย่างแล้วเหลือ
หือ
อ่า
อันนี้แหละที่ยังไม่ได้คุยนี่นะ
เอ
อะไร
อ
อะไรครับ
อะอะไร
อิจฉากันทั้งประเทศ
Lucky in Game แล้ว
ก็ต้อง lucky in love
อืม
ใครคะเดฟบอดี้สแลมใช่ไหม
ใช่บางครั้งก็ถอดเสื้อออกมา
เหงื่ออาบกายแล้วก็โอ๊ยพี่ตูน
กระเซ็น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 
ก้อย
ถึงขั้นแต่งงานเลยมะ
เออ
แมนฉีชัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอปิดหูแป๊บนึง
แมน